ไปต่อกันที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมและประชาชนทั่วไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงร่วมกันสืบสานรักษาประเพณีลอยกระทงให้คงคุณค่าความเป็นไทยเน้นใช้วัสดุธรรมชาติร่วมรณรงค์แต่งกายชุดไทยเผยแพร่คุณค่าวัฒนธรรมประเพณีไทยผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์สู่ World Event นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นเด็กเยาวชนและประชาชนที่มีต่อวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2567 ส่วนใหญ่ต้องการให้จัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงทุกปีเพื่ออนุรักษ์สืบสานและส่งเสริมประเพณีลอยกระทงที่ส่งคุณค่าไม่ให้สูญหายปฏิบัติตามแบบประเพณีวัฒนธรรมที่เหมาะสมสะท้อนถึงการแสดงออกที่งดงามอ่อนโยนเอื้ออาทรมีน้ำใจไมตรีให้แก่กันและการแสดงความกตัญญูต่อน้ำ จัดทำสื่อการเรียนรู้และสารคดีเกี่ยวกับความเป็นมาประเพณีลอยกระทงและความสำคัญในสังคมไทยส่งเสริมและรณรงค์ให้ใช้วัสดุจากธรรมชาติในการทำกระทงร่วมใส่ใจสายน้ำและสิ่งแวดล้อมและควรจัดงานลอยกระทงในแหล่งน้ำปิดที่สามารถเก็บกระทงที่ใช้แล้วมาทำลายได้อย่างถูกวิธีส่งเสริมและสนับสนุนการจัดประกวดกระทงสร้างสรรค์ดึงดูดนักท่องเที่ยวเปิดขายสินค้าพื้นบ้านและอาหารท้องถิ่นส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนและขอให้รณรงค์แต่งกายชุดไทยไปลอยกระทงค่ะเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยเผยแพร่ประเพณีลอยกระทงไปสู่สายตาของชาวโลก รวมไปถึงสนับสนุนการลอยกระทงออนไลน์ลดขยะในแหล่งน้ำไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนร่วมงานประเพณีลอยกระทงในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร กิจกรรมประกอบไปด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมเช่นสนุกกับการรำวงเพลงลอยกระทง 6 ภาษาได้แก่ไทย อังกฤษ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น และสเปนค่ะโดยวงดนตรีสุนทราภรณ์และมีศิลปินที่มีชื่อเสียงร่วมรำวงและขับร้องเพลง การจัดแสดงนวัตกรรมใหม่ลอยกระทงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการลอยกระทงด้วยระบบเทคโนโลยี interactive การประชันวงดนตรีไทยการจัดแสดงองค์ความรู้คุณค่าสาระของประเพณีลอยกระทงการสาธิตอาหารไทยขนมโบราณของชุมชนต่างๆตลอดจนการจัดพิมพ์หนังสือประเพณีลอยกระทงและแผ่นพับประชาสัมพันธ์ฉบับนักท่องเที่ยวค่ะ